โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 4 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่เลขที่ 69 หมู่ที่ 10 ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ทิศเหนือ มีพื้นที่ติดต่อสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่ปทุมธานี 2 ทิศใต้ ติดต่อสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย หรือ AIT ทิศตะวันออก ติดต่อศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีสหกรณ์ที่ 1 และทิศตะวันตก ติดต่อศูนย์ฝึกอบรม ปฏิบัติการด้านการจัดการพลังงาน โรงเรียนก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2516 เดิมชื่อว่าโรงเรียนคลองหลวงวิทยาคม โดยมีนายสมานรักษาศิลป์เป็นครูใหญ่ ระยะแรกอาศัยศาลาการประเรียนวัดบางขัน และอาคารชั่วคราวที่ประชาชนและเจ้าอาวาสวัดบางขันสร้างให้ ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ 8 ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยรับนักเรียนแบบสหศึกษา ต่อมากรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบที่ดินจำนวน 50 ไร่ให้กรมสามัญศึกษา เพื่อใช้เป็นสถานที่ก่อสร้างโรงเรียนในปัจจุบัน โดยย้ายมาเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2518 ในปีพุทธศักราช 2529 เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนคลองหลวงวิทยาคม เป็นโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม สังกัดกองและกรมเดิม เป็นโรงเรียนในโครงการร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2543 สภามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้ประกาศให้เป็นโรงเรียนสวัสดิการ แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรองรับบุตรหลานของบุคลากรของมหาวิทยาลัย ที่จะย้ายมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต ทางมหาวิทยาลัยได้สนับสนุนงบประมาณและบุคลากร เพื่อใช้พัฒนาการศึกษาของโรงเรียน และในปีพุทธศักราช 2549 โรงเรียน ได้รับมอบที่ดินจำนวน 21 ไร่ เพิ่มจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อให้เป็นที่ก่อสร้างสนามฟุตบอลและสนามกีฬามาตรฐานของโรงเรียน สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ความหมาย ธรรมจักรหมายถึง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พุ่มดอกบัว หมายถึงศีลห้า กีบบัวบาน หมายถึงมรรคแปด 2516 หมายถึงบ่อเกิดแห่งปัญญา คติธรรมของโรงเรียน ณทิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน แดงน้ำเงิน สีแดงหมายถึง ผู้ที่มีความอดทน เข้มแข็ง เสียสละ เพียรพยายาม และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ สีน้ำเงินหมายถึง เทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ต้นไม้และดอกไม้ประจำโรงเรียน คืออินทนิน อินทนินเป็นชื่อต้นไม้ และดอกไม้ที่สูงส่ง เป็นไม้ที่มีอายุยืน แผ่กิ่งก้านสาขาแข็งแรง เหนียวแน่น ให้ร่มเงา บ่งบอกถึงรากฐานที่มั่นคงแข็งแรง ให้ดอกสีม่วงสวยงาม อ่อนหวาน สีม่วงเป็นสีที่เกิดจากแม่สีสองสีผสมกัน คือสีแดงและสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีประจำของโรงเรียน สีม่วงของดอกอินทนินจึงเป็นสัญลักษณ์ของความผสมผสาน แสดงถึงความรักใคร่กลมเกลียวของบุคลากรทุกคนในโรงเรียน ปรัชญา การศึกษาอย่างต่อเนื่อง จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม คำขวัญ เรียนดี มีคุณธรรม กิจกรรมเยี่ยม อัตลักษณ์ เป็นผู้ประพฤติดี มีความรู้ ก้าวสู่มาตรฐานสากล เอกลักษณ์ สร้างคนดี มีน้ำใจ ใฝ่เรียนรู้ วิสัยทัศน์ โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม เป็นผู้นำการยกระดับคุณภาพการศึกษา เทียบเคียงมาตรฐานสากล นโยบายของสถานศึกษา จัดการศึกษาให้กับนักเรียนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพตามมาตรฐานการศึกษา สามารถศึกษาต่อ หรือประกอบอาชีพได้ มีคุณธรรม จริยธรรม สุขภาพสมบูรณ์ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ปัจจุบัน โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม จัดการเรียนการสอนแก่นักเรียนทั้งชายและหญิง ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 92 ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 4,300 คน จำนวนครูและบุคลากร รวมทั้งสิ้น 180 คน โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม ได้จัดหลักสูตรอย่างหลากหลาย ให้นักเรียนเลือกตามความถนัด ความสนใจ และตามศักยภาพของตนเอง เช่น ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ห้องเรียนสื่อผสม ห้องเรียนญี่ปุ่น โรงเรียนได้เปิดสอนโครงการห้องเรียนคุณภาพ เป็นห้องเรียนที่มีสื่อวัสดุอุปกรณ์ ที่ใช้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนต่างๆ ภายในห้องอย่างครบครัน นอกจากนี้ โรงเรียน ได้พัฒนาหลักสูตรให้ทันสมัย ทันการเปลี่ยนแปลงของสังคม โดยการปรับปรุงหลักสูตรเข้าสู่ World Class Standard School โดยเพิ่มรายวิชาให้เป็นสากล ด้วยการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษ และในปีพุทธศักราช 2555 ได้จัดรายวิชาอาเซียนศึกษา โดยให้ความรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน รวมทั้งพัฒนาศักยภาพของครูเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน อีกทั้งยังมี บันทึกข้อตกลง ความร่วมมือจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม กับมหาวิทยาลัยจีเม เมืองเซี่ยเหมิน มณฑลฝูเจี้ยน สาธารณรัฐประชาชนจีน ในการแลกเปลี่ยนให้ทุน และรับนักเรียนจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 เข้าศึกษาต่อและในอนาคต โรงเรียนของเราบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการรับนักเรียนโครงการวัตถุประสงค์พิเศษ เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จะพิจารณาคัดเลือกนักเรียนที่จบในโครงการนี้เข้าศึกษาต่อโดยตรง ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจของชาวแดงน้ำเงิน การที่เราเป็นโรงเรียน ได้รับพระราชทานรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ จากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพันนวดี ในการประกวดชมรม To Be Number One ประเภทสถานศึกษาดีเด่น เมื่อปีพุทธศักราช 2554 และสามารถรักษามาตรฐานต้นแบบอย่างต่อเนื่อง จากที่เราร่วมมือร่วมใจกันภายในโรงเรียนในด้านสุขภาพอย่างต่อเนื่องในทุกๆด้าน จึงทำให้เราได้รับรางวัลระดับเพชรในโครงการประกวดโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ และการจัดกิจกรรมอย.น้อย ระดับประเทศ ในด้านการจัดกิจกรรมต่อเนื่อง จากกระทรวงสาธารณสุข นอกจากนี้ ในการมุ่งมั่นหมั่นฝึกฝนให้กับเยาวชนของเรา ที่มีทักษะ และมีความสามารถพิเศษ ในด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา จนทำให้ได้รับรางวัล และเป็นตัวแทนระดับประเทศหลายรายการ กีฬากระโดดสูง วิ่ง4 คูณ 100 เทนนิส เทเบิลเทนนิส รักบี้ ว่ายน้ำ โขน และดนตรีชิงช้าสวรรค์เป็นต้น จากการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในทุกๆด้าน เพื่อให้นักเรียนของเราเป็นบุคคลที่มีคุณภาพศิษย์ของเราตั้งแต่ครั้งเป็นโรงเรียนคลองหลวงวิทยาคมในอดีตมาจนถึงธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษในวันนี้ ได้ผ่านบททดสอบและพิสูจน์ให้เห็นถึงความรู้ ความสามารถ และความดีที่เราจะก้าวต่อไปอย่างมั่นคง
โรงเรียนนี้ก็เจริญเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมดีๆให้นักเรียนโรงเรียนนี้ได้ทำเยอะมากเลย
ก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ มาเรียนที่โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมค่ะ ก็เป็นโรงเรียนที่ดีค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมเยอะมาก
จริงๆค่ะ ทุกคนตั้งใจเรียนกันมากๆเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็ดูแลกันดีด้วยค่ะ
ก็อาจารย์ก็สอนดีค่ะสอนเข้าใจมีเพื่อนน่ารักรุ่นน้องรุ่นพี่
อยู่มาตั้งแต่ผอ.เดชาแล้วตอนนี้ก็เป็นผอ.คนใหม่แล้วก็บริหารได้ดีเหมือนกันทุกคนค่ะ
เด็กนักเรียนตั้งใจเรียนกันทุกคนค่ะ อาจารย์สอนก็ดี
พัฒนาได้เยอะมากค่ะ
เจนเป็นครูธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมสกูลอยู่ที่นี่1 ปีกว่าแล้วค่ะ แล้วก็เจนอยู่ที่นี่มีความสุขมากๆค่ะ เพราะว่าทุกคนดีมากๆค่ะครูทั้งหมดนะดีมากๆ แล้วก็นักเรียนเก่งมากค่ะ เพราะว่านักเรียนตั้งใจเรียนภาษาจีนแล้วก็สนใจเรียนภาษาจีนค่ะ แล้วก็เจนอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าอยู่ที่นี่เจนมีความสุขมากๆค่ะ
โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมนะครับตั้งแต่ชั้นม.1 จนถึงทุกวันนี้นะครับทำให้เห็นว่าโรงเรียนของเราได้มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารเรียนนะครับได้มีหอประชุมเพิ่มขึ้นมา มีห้องเพชรอินทนิน มีห้องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย มีร้านค้าสวัสดิการ รวมถึงมีเสาธงที่สวยงามด้วยครับ ครับและอีกอย่างนะครับโรงเรียนของเราก็ได้มี cover way นะครับคือเป็นหลังคาคลุมทางเดินนะครับตั้งแต่หน้าโรงเรียนจนถึงหน้าอาคารเรียนเลยนะครับทำให้เด็กเวลาเดินขึ้นอาคารเรียนเนี่ยก็ไม่ร้อนครับโรงเรียนของเราถือว่าพัฒนาอย่างสุดยอดจริงๆครับ
เป็นแหล่งอบรมให้การศึกษา ให้ความรู้ศิลปะวิทยา นักศึกษาหญิงชายมากมายมี ระเบียบวินัยสังคมทั่วไปยกย่อง ไม่มีมัวมองรู้จักหน้าที่